กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม สวัสดีนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน นี่คือรายการนิทานธรรมะ ทางช่องนิพพาน นิพพานนะคะ กรรมนั้นเที่ยงตรงเสมอ ให้ผลแน่นอน ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ดังนิทานเรื่อง ผลกรรมจากอดีต มีชายชราแช่ฉี ใครๆเรียกเขาว่าเหล่าฉี ทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านสกุลเกา ลุงฉีเป็นคนซื่อสัตย์ ขยัน และมัธยัสถ์ จากคุณสมบัติที่ดีเหล่านี้จึงเป็นที่ไว้วางใจของท่านเจ้าของบ้าน ลุงฉีได้รับหน้าที่พ่อบ้านคอยดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างในบ้านสกุลเกา คนรับใช้ทุกคนต่างก็เคารพรักและเชื่อฟังเขาเป็นอย่างดี วันหนึ่งสายมากแล้วเกือบเที่ยงวัน ลุงฉีก็ยังไม่ออกจากห้อง คนในบ้านจึงไปเคาะประตูเรียกอยู่นาน ลุงฉีถึงจะเปิดประตู ท่าทางของเขาอิดโรย อ่อนเพลีย เหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ครั้นสอบถามดู ลุงฉีจึงเล่าให้ทุกคนฟังว่า เมื่อสามสิบปีก่อนโน้น สมัยที่ลุงยังหนุ่มๆ อายุแค่ยี่สิบปี ตอนนั้นอยู่ที่ตำบลตงกวน ลุงเปิดร้านขายบะหมี่ใส่ปลาไหล กิจการดีมาก ลูกค้าพากันมาอุดหนุนจนแน่นร้าน ลุงต้องฆ่าปลาไหลวันละหลายสิบกิโลทุกๆวัน ติดต่อกันมาเกือบสามสิบปีไม่เคยขาด สามารถเก็บสะสมเงินได้หลายหมื่นชั่งทีเดียว ในช่วงนั้นน้ำมันยางสำหรับทาเครื่องสารราคาลดลงมาก ลุงเห็นเป็นโอกาสเหมาะ จึงนำเงินที่สะสมทั้งหมดไปซื้อ เพื่อหวังจะเก็งกำไร แต่ไม่นึกเลยว่าจะเกิดไฟไหม้ น้ำมันยางที่ซื้อตุนไว้ ถูกไฟเผาวอดวายไม่มีเหลือ เงินทองทรัพย์สินที่เป็นทุนละลายหายไปในกองไฟจนหมดสิ้น ลุงสิ้นเนื้อประดาตัวจึงออกร่อนเร่หางานทำมาเรื่อย จนในที่สุดได้เข้ามาอยู่ในบ้านสกุลเก่า ทำงานเป็นลูกจ้าง สามารถอยู่อย่างสงบสุข จนกระทั่งเมื่อคืนนี้เอง ลุงฝันว่าปลาไหลมากมายเหลือเกินเข้ามาทวงชีวิต ในจำนวนนั้นมีตัวใหญ่สองตัว แววตาของมันเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น ทั้งสองตัว ลี่เข้ามาแย่งกันกัดที่ขาของลุง พอสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา ก็พบว่าที่ขาทั้งสองมีแต่รอยฟันเล็กๆ และช้ำบวม เจ็บทรมานจนนอนไม่หลับ จนกระทั่งสายมากแล้ว จะลุกจากเตียงก็ไม่สามารถยืนขึ้นได้ มันปวดเหลือเกิน คนรับใช้ได้รายงานให้คุณชายเก่าเจ้าของบ้านทราบ ท่านจึงเข้ามาเยี่ยมดูอาการที่ห้อง เมื่อเห็นขาของลุงฉีบวมมาก ก็ให้นำยาอย่างดีมาทารักษา และสั่งให้หยุดงานพักผ่อน ไม่นานอาการปวดบวมก็ค่อยๆหายไป แต่อีกไม่นานต่อมา มีอยู่วันหนึ่ง ลุงฉีหายเงียบไปทั้งวัน ไม่ออกจากห้องเลย ไม่ว่าจะเรียกอย่างไร ประตูก็ไม่เปิด คุณชายเก่าจึงให้คนใช้ในบ้าน ช่วยกันปีนขึ้นไปส่องดูทางช่องลม ก็เห็นลุงฉีนอนหายใจขมแมวขมแมวอยู่บนเตียง ไม่ขยับเขยื้อน คุณชายเก่าจึงสั่งให้งัดประตูเข้าไปช่วย เมื่อลุงฉีพบหน้าเจ้าของบ้าน ผู้ให้ความอนุเคราะห์ตนมาตลอด ชายชราผู้น่าสงสาร ก็น้ำตานองหน้า ระล่ำระลักพูดขึ้นว่า เมื่อคืนบ่าวฝันว่า ปลาไหลสองตัวเดิม มันกลับมารุมกัด คราวนี้มันกัดจนถึงกระดูก เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เห็นทีบ่าวคงจะไม่รอดแน่แล้ว เจ้าของบ้านผู้มีเมตตา ฟังแล้วรู้สึกเวทนายิ่งนัก จึงปลอบโยนให้กำลังใจว่า
เหล่าฉี ลุงไม่เป็นอะไรมากหรอก ทายาไม่กี่วันก็หาย ทำใจดี ๆ ไว้
แต่ครั้งนี้แม้จะใช้ยาดีแค่ไหนก็ไม่ได้ผล ขาของลุงฉีบวมและเริ่มเน่าจนเห็นกระดูก หลังจากนั้นไม่กี่วัน ลุงฉีพ่อบ้านสกุลเก่าก็ตายจากไป ช่างน่าอนาถแท้ กรรมหนอกรรม ไม่มีคำว่าสูญหาย สามสิบปีก่อนทำอย่างไรไว้ สามสิบปีต่อมาก็ยังต้องรับผล พระอริยเจ้าทั้งหลายจึงกล่าวว่า ทุกสิ่งที่เราทำลงไปแล้ว ไม่ว่าดีหรือเลว เราจะต้องเป็นผู้รับผลของมันอย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะหนีกรรมหรือจะตัดกรรมก็ทำไม่ได้ทั้งนั้น ไม่มีใครหนีผลกรรมที่ทำไว้แล้วได้ เช่น เมื่อทำกุศลกรรมมาแล้ว หรือกรรมดี ถึงเวลาที่กุศลกรรมจะให้ผล แม้จะไม่อยากได้ก็ต้องได้ สำหรับผลของอกุศลกรรมหรือกรรมชั่ว ก็เช่นเดียวกัน แม้ไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็ไม่สามารถจะยับยั้งได้ เช่นเดียวกัน การให้ผลของกรรมมิได้ปะปนกันเลย กรรมชั่วที่ได้กระทำไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องรับผลในส่วนของกรรมชั่วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ส่วนกรรมดีที่ได้กระทำก็รอโอกาสที่จะให้ผลต่อไป